ค่ะวันนี้พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดหนึ่งพฤษภาคมนะคะหลายๆท่านหยุดงานนะคะก็ใช้เวลาว่างไปเที่ยวกันนะคะสำหรับวันหยุดแรงงานโดยที่เกาะล้านชลบุรีตอนนี้ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวค่ะนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ไปเที่ยวที่เกาะล้านกันซึ่งก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดแรงงานค่ะ
อืมครับ
โดยนี้เป็นบรรยากาศวันหยุดแรงงานนะคะที่บริเวณท่าเรือแหลมบาลีไฮอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเนี่ยค่ะค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับบรรดานักท่องเที่ยว
อืม ครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะที่เขาเลือกที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เกาะล้านกันค่ะก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยก็คือจุดขึ้นเรือสปีดโบ๊ทและเรือข้ามฟากจากทางฝั่งพัทยาไปยังเกาะล้านแน่นทีเดียวนะคะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่อนข้างคึกคักเลยล่ะค่ะ ถ้าสำหรับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเดินทางกันมาในลักษณะของครอบครัวแล้วก็กรุ๊ปทัวร์เดินตามธงที่ไกด์โบกเนี่ยนะคะแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะส่วนใหญ่จะเดินทางกันมาแบบครอบครัวเหมือนกันแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนนะคะสนุกสนานแต่ว่าทีนี้จุดหมายปลายทางก็คือที่เดียวกันที่เกาะล้านเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ต้องการจะไปเดินทางพักผ่อนกันในช่วงวันหยุดไปชมธรรมชาติความสวยงามนะของเกาะล้านกัน โดยทั้งนี้ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาก็ทำการเข้มงวดนะคะในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละเที่ยวอยากจะเน้นย้ำให้นักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อชูชีพและปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวในขณะที่เดินทางไปยังเกาะล้านด้วยค่ะ